รอไม่มีตังค์ด้วย อ้าว แล้วเมื่อเช้ากินข้าวกันเนี่ย
กินแล้วค่ะ
ปกติได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย
30 40 วันบางวันก็ได้20
บางก็ได้20อันนี้เลยไม่ไปโรงเรียนเลย เอาแล้วเจ้าของห้องให้ออกเมื่อไหร่
เพราะ 26ค่ะเขาจะตัดน้ำตัดไฟก่อน
26นี้
คือหนูจ่ายไปหนูกู้เข้ามาจ่ายไปส่วนหนึ่งแล้วเหลืออีกแค่ส่วนหนึ่งเขาก็เดินหน้าปรับ
ออกวันละเท่าไหร่
40
วันละ40 บาทห้องเท่าไหร่ 2,500 เราติดค้างเข้ามาสักกี่เดือน
2,500 ไม่ถึงเดือนค่ะ
ไม่ถึงเดือนเอง
ค่ะ กู้เขามาไหมกู้เขามาจ่ายเขาไว้กี่ครั้งไม่ถึงเดือน เขาจะให้ออก
แล้วตอนนี้เราก็คือทำงานคนเดียว
ทำ
ขายอะไร
ขายลูกชิ้นปิ้งปลาหมึกปิ้งตรงต้นไม้ค่ะนักเรียนเลิกตอนเย็น แล้วตัวเองนี่ก็ป่วยหลายโรค
เป็นอะไร
มีทั้งชาแถบซ้ายแล้วความดันสูงแล้วเมื่อวัน พฤหัสนี่มีเลือดออกมาจากช่องคลอดเยอะแล้ววันนี้หมอก็นัดไปหนูก็ไม่ได้ไปเขาจะตรวจให้ละเอียดว่ามีอะไรข้างในหรือเปล่าเพราะค่อนข้างอันตราย
อ๋อ อืม อืม
เปิดให้ดู
ตอนที่พี่บินมาครั้งนู้นน่ะ
อ๋อพา
มัน ตัดไตออกไปข้างหนึ่ง แล้วก็มันดีขึ้น ก็หมอบอกว่าไม่มีเชื้อไม่มีอะไร ผมก็ออกมาช่วยแฟนขับรถแท็กซี่ต่อ แล้วตอนนี้ อาการมันเริ่มมีเหมือนเดิมเมื่อประมาณ6 เดือนหรือ3 เดือนที่แล้ว
3 เดือนเนี่ยค่ะ
เริ่มแบบ เฮ้ยทำไมมันอ่อนเพลียเหมือนแต่ก่อนไม่มีแรงหนาวอยากจะนอน ก็เลยไปตรวจหมอบอกว่ามะเร็งมันลามมาตรงนี้
มันลามมาเยอะแล้วค่ะ
แล้วก็ที่ปอด
ขึ้นคอ
ปอดกับกระดูกค่ะ
อืม
มันระยะ4
ระยะสี่
ตรงนี้หมอบอกว่าผ่าไม่ได้เพราะว่ามันใกล้หัวใจต้องฉายแสง
อืม
เราไปหาฉายแสงปุ๊บกลับมามันก็มี อาการไข้ หนาวสั่นเหนื่อย
กินยามุ่งเป้าอย่างเดียว ซึ่งยาตัวนี้คือราคาสูง และต้องกินระยะยาวตัวนี้คือปัญหาใหญ่เลย
อืม
มีใบจากหมอรับรองมาค่ะที่โรงพยาบาลค่ะว่าต้องกินยา
อืม
ผ่าไม่ได้คีโมไม่ได้แต่นี้ ถ้าโดยลำพังชีวิตอะไม่ห่วงแล้วแต่นี่
สองคน
ใช่ค่ะ
แล้วเขามีญาติมีอะไรที่ไหนป่ะ
ญาติเขาก็ได้แค่ครอบครัวเขา
ฮะ
เขาก็ได้แค่ครอบครัวเขาเขาจะช่วยเหลือตรงนี้ไม่ได้
อ๋อก็เหมือนกับว่าเหมือนกับตายาย
ใช่ตายายก็ไม่มี
หรือญาติ
ไปหมดแล้วเสียหมดแล้วครับ
ยายก็แก่มากแล้ว
อืม
พ่อก็เพิ่งเสียไปเป็นมะเร็งที่ตับ
ปู่ย่า
คือความคิดหนูก็ต้องการให้ช่วยเบื้องต้นไปก่อนให้เขาได้ยาทานระยะแรกไปแล้วทีเนี้ยน้องเนี่ยต้องช่วยแม่แล้วเพราะไม่รู้ว่าเขาจะทรุดลงไปกว่านี้เขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน
ไม่คำว่าน้องต้องช่วยแม่คือให้ช่วยยังไง
คือ เขาคนนี้เขาเอาขนมไปขายที่โรงเรียน
อืม
ตอนกลางวันขออนุญาตครูแล้วแต่เนี่ยวันเนี้ยปิดเทอมหรือว่าเสาร์อาทิตย์จะให้น้องฝึกไปร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อหาค่ายาช่วยพ่อ คิดว่าน้องอะทำได้
อืม เปิดหมวก
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องช่วยกันค่ะ
แล้วใครจะเล่นดนตรีหรือว่าต้องเปิดเพลงเอา
ต้องหาลำโพงแล้วก็เปิดแล้วก็เดี๋ยวให้คุณครูฝึกให้นิดหน่อย เขาทำได้ค่ะเพราะว่า
ได้ป่ะลูก
ต้องเป็นค่ายาให้พ่อ แล้วถ้าเขากินยาแล้วอาการดีเขาก็จะสามารถที่ไปขับแท็กซี่ได้มากได้น้อยก็คือต้องช่วยกัน
อืม อันนี้คือขับไม่ได้
มันจะวิ่ง
คือว่าตอนเวลา
อย่าขับเลยดีแล้วล่ะ
มัน นึกจะ เป็นก็เป็นขึ้นมานึกจะหนาวก็หนาวแบบถ้ากินข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยจะง่วงทันทีแล้วบางทีถ้าตรงนี้ปวดปุ๊บมันก็จะขึ้นเส้นประสาทเลยตรงหูเนี่ยมันจะปื๊ดปวดแล้วมันจะขยับไม่ได้
เออ
เพราะผมขับแท็กซี่มันเกียร์ธรรมดาเพราะมันต้อง
เออเพราะนั้น
กระตุกตลอด
กลัวจะให้ผู้โดยสารประสบเหตุไปด้วยก็เลยให้หยุด
อย่ามันอันตราย ใช่
ตอนนี้พาแล้วก็มาอยู่ทางแม่คนเดียวแล้วก็คือไม่ไหวเอาตรงนู้นมาใส่ตรงนี้ตรงนี้มาใส่ตรงจนตัวเองดิ้นไม่ออก
แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วย
ใช่ค่ะเนี่ยหมอนะแต่วันนี้ว่าให้ตรวจอีกแต่โรคเก่าก็มีอยู่แล้ว
อืม
หนูก็ภาวนาไม่ให้หนูเป็นมะเร็งอีกคนหนึ่ง เพราะว่าเลือดออกค่อนข้างมากหมอให้ยาหยุดเลือดออก
ไม่แล้วถ้าเปิดเป็นอะไรทั้งสองคนแล้วลูกอ่ะ
ก็นั่นแหละค่ะ
ให้ใครจะให้ใครไว้
ก็นั่นแหละค่ะ
ฮะ
หนูไม่อยากคิดตรงนั้นเลย
ต้อง
จะอยู่กับลุงไหมลูก
ไปไหน เพราะแม่ก็ยังไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไร
ก็ไม่เป็นไรก็ตอนนี้อยู่กับแม่ไงถ้าเกิดแม่เป็นอะไรก็อยู่กับลุงไหมล่ะ อืม
ไม่คิดว่าจะทำให้ชีวิตพังขนาดนี้ ตอนแรกก็ไปได้ดีแล้ว
อืม
ให้เขาร้อง
นี่เขาเรียนอยู่ที่ไหน
วัดศรีนวลค่ะ
วัดศรีนวล ไม่เป็นไรค่อยๆว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเกิดมันอะไรขึ้นนะ <coughs> ก็คุยกันไม่เป็นไรลูกอย่างนี้เดี๋ยวไม่เป็นไร
ห่วงแต่เขาเนี่ยค่ะว่าถ้าโดยลำพังเองไม่คิดอะไรแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งเขาเรียนเองไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงเรื่องตรงนี้ เราจะได้ทำใจให้สบาย เอาเป็นว่าณตอนนี้ <coughs> ปัญหาก็คือว่า เรื่องรายได้เนี่ยมันไม่มีเข้ามา
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างคนนี้ก็ขับแท็กซี่ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องสองคนก็ต้องไปโรงเรียน ก็ไม่มีเงินค่าขนมไปโรงเรียน ราคาห้องก็ติดเขาอยู่
ใช่ค่ะ
เดือนหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาไปทีละข้อทีละข้อทีละข้อก็คือหนึ่ง เดี๋ยวเคลียร์ค่าห้องไปก่อน ค่าห้องเดี๋ยวจะเคลียร์ให้เขาไปถึงสิ้นปีนี้เลยนะ เอาถึงสิ้นปีนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสิ้นปีนี้ก็ เหลือเดือนนี้ก็คือครั้งเขาเดือนนี้ใช่ไหมกันยาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะครึ่งเดียวค่ะ
หรือว่าสิงหาที่ผ่านมา สิงหาจ่ายเขายัง
เดือนนี้เดือน
กันยา
เดือนนี้กันยาเดือน 9
สิงหาจ่ายไปแล้ว
แสดงว่า สิงหาจ่ายไปแล้ว
ใช่ไหมของกันยาใช่ไหมที่เราจ่าย
เขาเก็บทุกวันที่อะไรครับ
ช่วงวันที่ 10ค่ะ
เขาเก็บทุกวันที่ 10
อ๋อวันที่ 10
อ๋อวันที่ 10แสดงว่าที่ผ่านมาค้างก็อยู่
ค้าง 10 ค้างเขาอยู่
ค้างอยู่ครึ่งเดียวค่ะ
อ๋อครึ่งเดียว
เก็บวันที่10
ก็เราก็ตั้งแต่เดี๋ยววันที่ 10 กันยา
ประมาณ4 เดือนจ้างประมาณ4 เดือนเพราะเดือน 9 9 10 11 12 4 เดือนประมาณ4 เดือน
ถึงสิ้นปีไปก่อน
สิ้นปีธันวาประมาณหมื่น
นะ แล้วก็ ปกติขับแท็กซี่ได้ ค่า
ถ้าร่างกายดีร่างกายพร้อมแบบปกติ ที่เคยหายไปก็ ถ้าขับ จริงๆมันก็เหลือ หักค่าเช่าค่าแก๊สแล้ว ถ้าได้งานแบบเหมาอะไรแบบนี้มันก็เหลือวันหนึ่งเป็นพันแต่ถ้าปกติโดยทั่วไปก็ประมาณ400-500แต่ช่วงเนี้ยแท็กซี่ก็คือว่าขับไม่ดี
อืม อืม
เพราะว่าคน กลุ่มแท็กซี่เขาจะรู้กันว่าช่วงนี้มันแย่
อ๋อก็ 400-500ต่อวัน
แล้วก็โดนหลอกมาเยอะผม
แต่ถ้าเขาได้งานเหมาเขาก็จะได้
ตั้งแต่ก่อนที่จะเนี่ยก็โดนหลอก
ดี
ไปหลายครั้งเลยทั้งไลน์แมนที่เขาเรียกงานแอปเข้ามา ให้ผมไปโรงพยาบาลพญาไทจะไปรับน้องที่สนามบินสุวรรณภูมิไปกลับ
อืม
เขาก็บอกว่าให้มารอที่นี่ผมก็มารอแล้วก็ให้เติมเงินให้ก่อนได้ไหมซื้อนมให้แพ็คนึงผมว่าเขาอยู่ห้องฉุกเฉินผมก็ด้วยความหวังดีผมก็มีเงินอยู่300 กว่าบาทผมก็เติมให้เขาแล้วก็ซื้อนม แล้วก็รอเขาบอกรออยู่ตรงนี้นะกำลังจะลงไป
อืม
ผมก็ถามรปภ.ตรงนี้เคยมีแท็กซี่มาจอดไหมบอกเคยมี สงสัยที่จะโดนแล้วล่ะ เขาใช้โรงพยาบาลเป็นที่อ้าง
อ๋อ
ผมก็เลยโดนไปประมาณ400
พวกนี้
กว่าบาท ก็คือได้ค่าเช่าคือค่าเช่าวันนึงเลย
ฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วรอบสองก็โดนจากมหาชัยไปสนามหลวง
ค่าเช่าวันเท่าไหร่
500ครับ
วัน500
เพราะว่าแต่ก่อนผมขับวันหนึ่ง750แล้วก็ลดต้นทุนลงมาเพื่อที่จะลดต้นทุนและเพื่อที่จะมีค่าใช้จ่ายในบ้าน
อืม
ก็ยอมเหนื่อยคือเกียร์ธรรมดาในกรุงเทพมันจะเมื่อย
ตอนนี้เจ้าของก็อยู่ไหมเนี่ยเจ้าของอพาร์ตเมนต์
ไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่
เขาอยู่ที่อื่น วันนี้ก็มาเขียนป้ายติดไว้ว่า
ห้ามใช้
ห้าม
ใช่แค่
แก๊ส
ใช้แก๊ส
เราใช้ป่ะ
ใช้ทำไมให้ใช้ถังใหญ่หนูก็เอาไปขายแล้วตั้งแต่หนที่แล้วนี่หนูใช้ถังเล็กเขาไม่ให้ใช้
ใช่ เขาจะให้ใช้ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า คือจะให้ไฟเพิ่มขึ้นอะไรขึ้น
ก็คือหมายความว่าเขาไม่ให้ใช้แก๊สอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องให้ออกเลย
ใช้แค่นี่คือว่าทุกห้องไม่ให้ใช้
ไม่ใช้เลย
ใช่ เพิ่งมาประกาศ
ถ้าเราไม่ใช้เราใช้ไฟฟ้าใช่ไหมมันก็จะเปลืองใช่ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับเพราะที่นี่ยูนิตมันแพง
อ๋อ
แต่ที่เลือกอยู่ที่นี่เพราะหนึ่งตลาดเดินไปแค่ตรงนี้แล้วป้ายรถเมล์ลูกขึ้นรถไปนี้หนูขายของตรงนี้ใช่ค่ะทุกอย่างมันสะดวกแต่เขามีกฎระเบียบมาเราก็ต้องทำตาม
ใกล้ๆใช่ไหม เรานี่เราอยู่มากี่ปีแล้ว
3-4 ปีแล้วค่ะ
3 ปี 3-4 ปี
4 ปี 4 ปีแล้ว3-4 ปี
ก็ถือว่าสะดวกกับลูกตัวเราด้วยขายของอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคตอนนั้นไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ให้ใช้เราก็ทนหน่อย
ไม่เป็นไรไอ้ตรงนั้นไม่เป็นไรหนูทำตามกฎได้
ก็ใช้ ทำตามกฎเข้าไปไม่เป็นไร โอเคแล้วพรุ่งนี้หนูจะมาเรียนไหมถ้าหนูมีตังค์หนูต้องเรียนไหมลูก
ไปค่ะ
คนไหนพี่คนไหนน้อง
สี่
หนูพี่ ห่างกันกี่นาที
หนู
หัวท้ายปี
ปี
ฮะ
หัวท้ายปี
หมายถึงว่าเขาเป็นแฝด
ผมปวดท้าย
แฝดปะ
ไม่แฝดเป็นหัวท้าย
ไม่ปวด
เอ้า
พี่น้องกัน
ใช่
เขาเป็นแฝดนะหน้าเหมือนกันมากเลยครับพี่หน้าเหมือนกันมากเลยครับนึกว่าเป็นแฝดนะเนี่ย
อ๋อห่าง ไอ้ พี่อะไร เอาหนูเป็นพี่ ในตัวเล็กกับน้อง
เกิดห่างเดือนแต่เกิดวันพฤหัสเหมือนกัน
อ๋อ
หัวปีท้ายปีประมาณนี้ใช่ไหม
เกิดเขาเกิดกุมภานี่เกิดมีนา
เฮ้ยเราคิดว่า
ผมก็เรียกว่าแฝดนะหน้าเหมือนกันมากเลย
เราคิดว่า เราคิดว่าเราก็ชอบความเป็นแฝด
พี่บอกแฝดผมว่าเออหน้าเป็นแฝดหน้าเหมือนกันมากเลย
เออ เหมือนกัน
เนี่ยห่วงแต่เขาเนี่ยแหละแบบ
ผมห่วง
ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยว่า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่
ถ้าแม่หรือ
กันไว้
ต้องห่วง
ป้าเป็นอะไรไปก็ไปอยู่กับลุงวินอ่ะลูก
นะ
นะเพราะว่า ลุงเอกพันธ์เขาก็มีฝาแฝด ผู้หญิงไม่เป็นไรหรอก เราส่ง หนูเรียนเอง เราอยู่ที่หนูแล้วแหละ แล้วเขาไม่มีใครแล้วใช่ไหม
ไม่มีก็คือว่าเขาก็ได้แค่ครอบครัวเขาค่ะ คือแต่ตรงนี้เขาไม่ได้ มันสุดทางจริงๆไม่คิดว่าชีวิตจะพังขนาดนี้อุตส่าห์ตั้งหน้าทำมาหากินจะทำความมั่นคงให้กับลูก
ยังไง
แต่ก็พังไม่เป็นท่าเลย
คำว่าพังเนี่ยเราควรทำอะไร
คือมันเริ่มมาจากรายได้เขาไม่มีก่อนของหนูว่าได้จะได้น้อยของเขาว่าเป็นหลักก็ช่วยประคองกันมาพอเขาหาไม่ได้เขาขับไม่ได้เขาก็ไปจอดนอนคืออาการมันขึ้นต้องจอดนอนคือรายได้ไม่มีเข้ามาแล้วเดือนกว่า2
อืม อืม
เดือน มันก็เลยทำให้กู้ตรงโน้นดึงตรงนี้มาโปะกันก็เลยกลายเป็น
อ๋อ
ดิ้นไม่ออก
อืมโอเค ถ้างั้นเดี๋ยว เราต้องไปจ่ายค่าห้องใช่ไหมถ้าไม่ใช่วันพุธนี้ก็ได้ออกใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจ่ายค่าห้อง ถึงเดือนมกราเป็นเงินเท่าไหร่เช็คดิ
14,000 5 เดือนนะครับพี่
ถ้า5 เดือนก็ 12,500
12,500
12,500
12,500ถ้า5 เดือน 12,500 ครับเดือนละ
ตั้งแต่นั้นเดือนกุมภา
12,500 แล้วก็
2,500 ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะพี่ไม่รวมนะไม่รวมค่าน้ำค่าไฟต่างหาก
ธันวา กันยาตุลาพฤศจิกธันวา มกรา12,500ครับ
12,500ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ
12,500 งั้นก็เดี๋ยวเรา ทั้งหมดค่าเช่า ถึงเดือนมกราไปก่อนจ่ายถึงวันที่ 10 มกราใช่ไหม
10 มกราครับ10 มกราเดี๋ยวเขาคำนวณนะ
แล้วก็ค่าอาหารค่านะไม่เป็นไรเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยว พี่จะช่วยไว้ 30,000 นะ ก็ต้องเอาไปให้เข้าห้องเขานะถึงเดือนมกรานะเราจะได้ไม่ต้องมาอย่างนี้ ต้องทำอย่างที่พี่บอกนะที่พี่พูดนะแล้วก็ค่าอาหารของน้องค่าไปโรงเรียน
ของห้อง เจ้าของห้องเขาอยู่แถวนี้ป่ะน่าจะอยู่
จ่ายน้องทุกวัน วันเท่าไหร่ลูก 30 หรอพอไหม
เดี๋ยวมาจ่าย ดู
20 บาท
ฮะ
40 บาทบางวันถ้าไม่มีเลยก็20กว่า
วันละอะไร
ก็ร้อยไว้40พอใช่ไหมลูก40 บาทนะ
อันนี้แม่ให้ 40 บาท
40 บาทเดือนเท่าไหร่
วันเอาตกวันละ80วันละ80 5วัน 5วัน400
เราสองคน
คนละ 1,200 2,400
เดือนละ 1,600 เดือนละ1,600ครับ
ก็น่าจะพอแล้วเรามีเลขที่บัญชีอะไรเปล่า
นี่ค่ะ
เดี๋ยวจดเลขที่บัญชีว่าอันนี้เดี๋ยวเราให้เฉพาะไว้ค่า จ่ายเข้าห้องไปเลยเดี๋ยวเรียกเจ้าของห้องมาเพราะว่า
ค่าห้อง เจ้าของมาจ่ายนะโอเคแป๊บไปดู
เบื้องต้นนะเบื้องต้น
เจ้าของห้องอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ไม่อยู่ที่นี่ค่ะอยู่ในเมืองค่ะ
อ๋อไม่อยู่ที่อ๋ออยู่ที่นู้น
เราโอนให้
มีเบอร์เขาไหมแต่ได้คุยเขาเลย
นี่
10 9 20ผมจะให้ไว้ 20,000 แล้วก็เดี๋ยวโอนเข้าบัญชี
อืม
อีก 10,000นะเป็น
อืม อืม
30,000แล้วจะมี FC ของพี่บินจะมีเนี่ยเขาก็เดี๋ยวโอนมาช่วย ตรงนั้นก็คือเป็นที่ก็คือหนึ่งรักษา
ใช่ค่ะหนูห่วงค่ายาอย่างเดียว
เราค่ายาแล้วก็ สำหรับเกี่ยวกับน้องคือได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูว่าจะอันนี้
ก็จะตัวเองด้วย
20,000 อ่ะ
ไปตาม
นะ
เดี๋ยวแม่แป๊บหนึ่ง
เอาไปจ่ายเข้าห้องก่อนเลยที่เขาจะมาไล่จ่ายก่อนแล้วก็จ่ายถึงเดือนมกราบอกก็เลยหนูจ่ายล่วงหน้าไปเลย เราจะได้จะมาเก็บเงินไว้พอเก็บเงินเดี๋ยวเราไปจ่ายนู่นจ่ายนี่อ้าวเข้าห้องมีปัญหาอีกต้องจ่ายเลย พรุ่งนี้เป็นเรียนนะลูกนะใช่ไหมหนูปออะไรนะ
ป.4 ค่ะ
นี่ปออะไร
สี่ค่ะ
อ้าวทำไมปลูกปอเดียวกัน
เออเรียนด้วยกัน
ตอน ให้เขา
ให้เขา
ตอนแรกเรียนอยู่ด้วยแล้วก็ให้ด
อ๋อพี่ก็คือห่างกัน ให้ดอกแล้วให้
อกย้ายมาจาก
ให้
น้อง
พุทธมณฑลสาย
อ๋อให้
3มาเรียนที่นี่ก็เลยให้
มันอยู่ เข้าพร้อมกันไปเลย
เข้าพร้อมกันเลยแล้วเรียนห้องเดียวกันมาตั้งแต่อนุบาล
พร้อมกัน อ๋อ
เพราะผม ไม่เคยนั่นไงเพราะว่า
อืม
พี่บิน ให้ สู้สุดชีวิตเท่านั้น
อืม
ถ้าผมเป็นอะไรไปเนี่ยฝากลูกด้วย
โอเค
แล้วมันระยะ4แล้ว หนูก็ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนแต่เขาบอกว่าถ้ากินยาจะอยู่ได้
ยาพุ่งเป้ามันค่อนข้างจะแพง ผมก็จะสู้ที่สุด
โอเค
ถ้าเขาไม่เล็กขนาดนั้นหนูไม่ห่วงถ้าเขาโตกว่านี้หนูไม่ห่วงเลย
ผมเป็นห่วงสองคนนี้
ไม่เป็นไรแล้ว อย่างว่าลูกผู้หญิงด้วย
เพราะว่าผมคุกคีผมไม่เคยตีเขาเลยเลี้ยงเขามาตั้งแต่อนุบาลเข้าโรงเรียนวันแรกวันเนี้ยผมไปรับไปส่งเขาทุกวันไม่เคยขาด แม้กระทั่งโรงเรียนอยู่แค่ตรงเนี้ย2 กิโลผมอยู่ที่ไหนผมก็ต้องมารับมาส่ง เพราะผมไม่ไว้ใจใคร
โอเคไม่ต้องห่วงเดี๋ยว
คือผมไม่ทุกวันนี้ผมสู้เพราะสองคนนี้
ดูให้
เพราะผม
ถ้าไม่ไหวอย่าไปฝืนถ้าไม่ไหวอย่าไปฝืนขับรถเพราะว่ากลัว
ไม่อยากจากเขาไป
ใช่ค่ะ
ว่า มันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันไม่คุ้มกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะผู้โดยสารก็จะไม่ใช่
หรือว่าคนอื่นเนี่ย อย่างเราก็เท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้เรื่องน้องสองคนเดี๋ยวผมดูแล
เพราะว่าถ้าลำพังเขาขายคนเดียวเนี่ยถือว่า
ให้อย่างดี
มันยากอะที่ยังไงผมก็ต้องช่วยเขาอีกแรงหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าร่างกายผมดีขึ้นเนี่ยผมก็จะช่วยเขาอีกแรงหนึ่ง
โอเค ไม่เป็นไรเพราะว่า <coughs> หลายคนก็เห็นใจก็ ช่วยน้องนี่แหละทั้งสองคนเนี่ย ดีใจไหมลูก ได้ไปเรียนแล้วนะ ตั้งใจเรียนนะครับ โอเคไม่เป็นไร
ร้องไห้ทุกวัน ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ไม่เป็นไรถ้าเรามีหนี้มีสินก็ไปใช้หนี้ใช้สินให้หมดเลยนะมีหนี้สินอยู่เท่าไหร่
อืม
มีเจ้าละ 3,000 2,000 อย่างเงี้ยปะไป
รวมแล้วรวมเลยจะได้บอกพี่ท็อปเข้าไปก็จะเราจะได้รู้ว่า
ก็มีอยู่ที่นี่ที่
รวมเลยครับประมาณ
หน้าปากซอยนี่ก็
หนึ่งเนี่ยรถคันเนี้ย
ประมาณ 10,000
ที่เหลืออีก4
รวมแล้ว
เดือน
ไม่เกี่ยว ตรงนี้
ไม่ ถ้าเรามีหนี้มีสินอะไรเนี่ยเราก็ไปจัดการ
เดี๋ยวหนูก็ทยอยให้เขาก็ได้
ไม่ได้คือเรื่องดอกเบี้ยมันจะได้ไม่ต้องมาจ่ายนั่นไง
อืม
ใช่ไหม
หน้าปากซอยตรงนี้ 10,000
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอาเลขที่บัญชีแล้วพี่โอนเข้าบัญชีให้หมื่นได้มีบัญชีจะได้
แต่
จ่ายโอนค่านู่นค่านี้ก็ได้เดี๋ยว ลง เลขที่บัญชี
ครับนับ
เดี๋ยวลงให้
รวมเหมือนเดิม
ก็เรียนเข้ามาเท่าไหร่ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นใครจะโทรมาเรื่องเงิน ขอนู่นขอนี่หรือว่าอ้างชื่อพี่บินหรืออะไรไม่ต้องไม่ใช่นะ อย่าไปเชื่ออย่าไปอะไรเขา
แล้วก็อยาก ขอความช่วยเหลือจากทุกคนเรื่องค่ายาอย่างเดียวที่ห่วงเพราะว่าอย่างน้อยถ้าได้กินยาไม่ได้กินตลอดไปได้กินระยะแรกให้เขาฟื้นตัวมาแล้วก็จะหาซื้อสมุนไพรอะไรเสริมเพื่อเขาที่อาจจะมีทางรอด ก็หวังแค่ตรงนี้ค่ะแล้ว
ก็นั่นแหละเอายาเอาเรื่องยาเรื่องอะไรด้วยนั่นแหละแล้วก็ ให้เขาถ้าเรามั่นใจว่าตัวเองแข็งแรงแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ค่อยออกไป แต่ถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยไม่อยากให้ออกไปอยู่บ้านดีกว่าเพื่อรักษาตัวเองให้มันดี
พรุ่งนี้นักสังคมสงเคราะห์
ผมก็ ต้องเอาเดี๋ยวผมก็ต้องออกไป
นัดไปคุยค่ะ
ฉายแสงที่ซอยอารี
วันนี้เหรอ
นั่งรถเมล์ไป2
ครับ 5/2ครับ5ฉาย5/2ฉาย5/2แล้วพบหมอทุกวันศุกร์
อืม
ผมก็จะนั่งรถเมล์80ไปแล้วก็ไปต่อ509ไปถึงซอยอารีเลย
อืม
ตอนแรกนัดผมจะรอบบ่ายโมงถึงบ่ายสองเมื่อวานผมเลยบอกห้องฉายแสงว่า วันนี้ผมขอเป็นรอบ4 โมงถึง5 โมงเย็น
แล้วนั่งรถอะไรไป
นั่งรถเมล์ครับ
นั่งรถเมล์
ครับ
รถเมล์ไป2ต่อ
ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง
เหรอ
คือไปลงหน้าซอยพอดีเลยผมก็เดินเข้าไปประมาณ500 เมตร
เอาให้ลูกกินให้ เอาไว้ไม่หลง
ไปโรงเรียนอ่ะ
ไม่หลง
บอกว่าได้แค่ฉายแสงผ่าตัดไม่ได้คีโมไม่ได้ แล้วพรุ่งนี้นักสังคมสงเคราะห์นัดไปคุยที่โรงพยาบาลว่าทางรัฐบาลจะช่วยได้เท่าไหร่ยังไม่รู้ต้องนัดไปคุย
อืม
เพราะว่าค่ายาต่อเดือน20,000 กว่าแต่ตรงนี้หนู ก็ยังไม่รู้เขาไม่รู้ว่าโรงพยาบาลจะช่วยได้เท่าไหร่
เขาคำนวณว่าเม็ดละ216 บาท
ตกเดือนละ20,000 กว่าหมอพูดมาแบบนี้
มันเป็นยาที่เบิกไม่ได้เป็นยาของยานอก
เป็นยาเบิกไม่ได้
อืม
ยาพุ่งเป้า
โอเคไม่เป็นไรก็จะดูว่าเขา ทาง FC ก็จะช่วยมาเท่าไหร่ก็แล้วเรื่องยาก็ต้องช่วยทางนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมเรื่อง
หนูก็จะให้น้องไปเปิดหมวกที่ว่าหาเงินตอนนี้เขาก็อยาก
เรื่องไปโรงเรียน ก็อย่าเพิ่งแล้วกันก็ให้น้องตรงนี้เรียนไปก่อนอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เพราะว่าเราอาจจะได้มีคนมาช่วยเยอะก็ไม่ต้องให้น้องไป เหนื่อย นะแล้วมีอะไรที่มันขาดเหลือแล้วก็ค่อยบอกพี่มาอีกที บอก ตายเอาเบอร์ให้ทางนี้ไปให้ติดต่อโดยตรง
ใช่
ติดต่อทางเราโดยตรงว่ามีอะไรยังไง มีปัญหาอะไรจะได้รู้ โอเคนะสู้ๆนะยินมาช่วยนะโอเค พรุ่งนี้ได้ไปเดี๋ยวโอเค
ไม่เรียน
จ้ะ
หนูดีใจมาก
ก็ โอเค สู้ มีเมื่อกี้ก็สัญญากับเขาไว้แล้วนะครับจะได้เขาต้องเป็นห่วงเรื่องลูกถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมา อย่างสามีเขาเป็นคนเดียวโอเคไหมแต่เขาแม่เขาเกิดเป็นอย่างที่เขาบอกอีกคนหนึ่งเนี่ย มันก็น่าเห็นใจนะครับแล้วลูกผู้หญิงด้วย แล้วก็ ช่วยเขาเลี้ยงแล้วกันนะครับไม่เป็นไรหรอก ผมดูนิสัยจากแม่จากพ่อเขาแล้วก็เขาว่าลูกก็คงไม่ อะไรแล้วเป็นผู้หญิงด้วยไม่ใช่ผู้ชายนะฮะ ก็ จะได้เป็นเพื่อนเปลี่ยนนายนะ